การบรรลุธรรม การบรรลุธรรมนี่คือการบรรลุอารมณ์ บรรลุอารมณ์ บรรลุความทุกข์ที่อยู่ในใจนะ ก็หมายถึงว่าความทุกข์ที่มันถาโถมในใจ แล้วเราเคยเจริญผู้รู้ เจริญผู้รู้จั่งใด ก็คือเราเคยเจริญอานาปานสติ เจริญพุทโธจั่งซี้นะ เป็น เป็นพื้นฐาน อันนี้เป็นการเจริญสติในขั้นเริ่มต้น พอ พอเจริญอานาปานสติหรือว่าพุทโธหรือว่ากายคตาสติต่างๆแล้ว มันสิเริ่มมีความหนักแน่นของผู้รู้ของสติเรา พอมีความหนักแน่นของผู้รู้ของสติ อ่า บัดทีนี้พอ <coughs> ไปกระทบเรื่องราว กระทบเรื่องราวขึ้นมา ผู้รู้ที่เราเจริญ ผู้รู้ที่เราเจริญ ขึ้นมามันเริ่มหนักแน่น อารมณ์มันก็เกิดขึ้นแรง เออ มันไปได้รับกระทบนะ คือหมายถึงว่าคนเฮาคนนี่มัน มันต้องมีมื้อใดมื้อหนึ่งที่จะไปเจอเรื่องราวที่หนักๆหยังก็ตาม แล้วเฮา เฮาเบิ่งรายวันไปนำนะ รายวันเฮาก็เบิ่ง อ่า ชีวิตประจำวันมันกระทบเล็กๆน้อยๆอันนั้นอันนี้มันก็เบิ่งไปนำ ลมหายใจก็เบิ่งไปนำ กายคตาสติก็เบิ่งไปนำ พุทโธก็เบิ่งไปนำ คือ คือหมายถึงว่าอันใดอันหนึ่งอะนะ แล้วที่นี่ถือจังหวะความประจวบเหมาะ อ่า ความประจวบเหมาะ มันก็สิกระทบแล้วก็มันก็สิเกิดบัดนี้ แนวเกิด ความคิดก็ได้ ความรู้สึกก็ได้ แนวเกิดในใจเกิดก็ได้ <coughs> แล้ว แล้วบัดนี้เวลาแนวเกิดมัน มัน มันเกิดแรง บางเทื่อลมมันก็เกิดควบคู่ รู้ลม รู้อารมณ์ รู้ลม รู้อารมณ์จั่งซี้ล่ะ มันสิกลับซับพับแวบแวบจั่งซี้ล่ะ บัด บัดจังหวะหนึ่งไอ้ลมมันก็หายไป ลมมันหายไปก็เหลือแต่อารมณ์ เหลือแต่ความรู้สึก เหลือแต่ความคิด ความคิดหรือความรู้สึกมันเต็มเปี่ยมแล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้ผู้รู้ที่เคยรู้ลมหายใจรู้หยัง มันก็รับทราบเรื่อง เรื่องนี้ มันก็รู้ มันก็ใคร่ครวญอยู่กับเรื่องนี้ มันก็เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ตัวตัณหาที่สิเอา เอาเฮานี่ อยู่กับผู้รู้ที่เฮาเจริญมานี่ สิเอาไปเป็นพวกเดียวกันกับอารมณ์ มันก็แยกกัน พอก็หมายถึงว่ามันเบิ่งจนมัน มัน มันสุดนั่นล่ะ เบิ่งจนมันบรรลุเข้าไปนั่นล่ะ มันก็แยกกันแสดงสภาวะที่แยกกันให้เบิ่ง มันก็เห็นการจำแนกแยกออก เอ่อ จากนั้นมาสิ่งนี้มันก็เคลื่อนอิสระ ผู้รู้ก็อิสระขึ้น คันมันเคยเห็นเคยบรรลุ